สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กศน.อำเภอพระยืน เดือนนี้เป็นเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้เราจะขอนำเสนอกิจกรรมประจำเดือนส่งท้ายปี มาเริ่มที่กิจกรรมแรกกันเลยค่ะ วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.ตำบลพระบุ ในนามตัวแทนของกศน.อำเภอพระยืน รับการประเมินโครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน จากคณะกรรมการประเมินโครงการ ซึ่งนำโดยพันจ่าอากาศเอกกิจพลพรหมรี รองผอ.สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น พร้อมคณะ ณ กศน.ตำบลพระบุ อำเภอพระยืน วันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.อำเภอพระยืนจัดกิจกรรมโครงการ พลังงานชีวิตพัฒนาสังคม และชุมชนลดโลกร้อนด้วยวิถีชีวิตพอเพียง ณ ศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ บ้านสวนเบญจมงคล บ้านหนองหญ้าข้าวนก โดยมีนายสุภมงคลเลขกระโทก เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามกิจกรรมนวดข้าวต่อเนื่องจากโครงการดำวันแม่เกี่ยววันพ่อ ณ กศน.ตำบลขำป้อม อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น ขอขอบคุณท่านรองสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น และคณะที่เข้าเยี่ยมชม วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.อำเภอพระยืนจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาทักษะชีวิต เพื่อการเรียนรู้เท่าทันโรคติดต่อโควิด สิบเก้า และ อาร์ เอช วี โดยมีนายทวิชพิมพะ นายอำเภอพระยืน เป็นประธานเปิดโครงการ ณ กศน.ตำบลพระบุ อำเภอพระยืน วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จัดอบรมโครงการเศรษฐกิจพอเพียง ตามปรัชญาทฤษฎีใหม่ โคกหนองนาโมเดล โดยมีนายสมัยโงะบุตรดา กำนันตำบลขามป้อม เป็นประธานเปิดโครงการ ณ กศน.ตำบลขามป้อม อำเภอพระยืน วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.อำเภอพระยืน ร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีกับสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ยอดรวมผ้าป่าของกศน.อำเภอพระยืน สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บาท ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ เราก็รวบรวมกิจกรรมมาครบแล้วตลอดหนึ่งปี หวังว่าทุกท่านคงจะชื่นชอบกิจกรรมของเรา ปีหน้าฟ้าใหม่ต้องมารอติดตามชมกันนะคะ ว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรดีๆ วันนี้ก็ขอส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในปีวัวทอง ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ร่ำรวยเงินทอง และสุขภาพแข็งแรง Happy New Year!
สวัสดี ปีใหม่แล้ว